คือไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมผมจู่ๆมาอัดคลิป นะครับ เปิดหน้าเปิดตาแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณดูเวลาก่อนนะ คุณดูเวลานะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาทั้งหมด นะฮะ ตีสอง ตีสองแล้วนะฮะ ตีสองแล้วนะฮะ ย้ำว่าตีสองแล้วนะฮะ ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ คือผมจะบอกว่ามันมีสาเหตุครับที่ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองยี่สิบแปดนาทีของวันที่สองนะครับ วันที่สองหรือเดือน ไม่ได้วันที่สองดิ วันที่สามเออวันที่สามกูว่ากูเมากาวแล้ว <laughs> เมากาวแล้ว คือวันนี้เป็นวันที่สามของเดือนที่สองก็คือเดือนกุมภานั่นเองนะครับผมนะ คือมันมีสาเหตุที่ผมนอน ดึกนะฮะ คือเนื่องจากว่าผมกำลังติดติดเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่คือมัน ยังไม่เข้าไทยนะครับ แต่มันเปิดไอในเซิร์ฟในโซนเอเชียก็คือเอ่อประเทศอย่างเอ่อ China อย่างที่เรา รู้จักกันดีนะ China คือแปลตรงๆคือประเทศจีนใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเข้าไทยในวันที่เก้าเดือนนี้ นะครับ และสิ่งที่ทำมันทำให้ผมติดก็คือว่าไม่มีเกมไหนแล้วที่ทำให้ผมเล่นเกมนี้ยันถึงตีสองนะครับ <laughs> บอกตามตรง ไม่มีเกมไหนที่จะมาทำลายสถิติขนาดนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเอาตัวละครใหม่มาเล่นนะครับ หลายคนสงสัยว่ามันคือเกมอะไรใช่ไหมโอเค มันคือเกมว่า ragnarok mobile ครับ นั่นแหละครับคือชื่อของมันนะครับ ซึ่งจะมาเข้าไทยในวันที่เก้านี้นะครับผมนะ แต่ผมเนื่องจากว่าผมรอตัวเกมไม่ไหวครับนะฮะ แล้วก็เห็นหลายคนเนี่ยเขาแนะนำกันว่าเออลองไปเล่นเซิร์ฟจีนดูไหมว่ามันสนุกมากเลยนะเกมเนี้ยแม่งสุดยอดมากเลยคือแบบ คือแม่งแจกของให้เยอะมากๆเลยครับ พอไปได้จริงๆ แม่งก็แจกให้เยอะชิบหายเลยก็ว่าได้ นะไปดูในเกมครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณห้าร้อยสามสิบเอ็ดอันแล้วนะครับ เนี่ยแม่งแจกอะไรกันเนี่ย แม่งแจกเยอะมาก มึงจะแจกเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหกูตามไม่ทันแล้วเนี่ย ดูมันมันแจกตลอดครับ โอ้กูว่ากูรวยเพชรแล้วแหละงานนี้นะครับนะฮะ และเกมนี้เนี่ยนะครับนะก็ก็คือเกม ragnarok นี่แหละครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันเปลี่ยนไปนะครับ มันมันคือเกม mobile นะครับ แต่ผมเล่นในคอม เข้าใจไหม เข้าใจไหม คือมันเป็นเกม mobile แต่ผมเล่นในคอม โอเคนะ โอเค เราว่าเราถือว่าเราเข้าใจกันนะครับ แล้วมันเกมติดหนักมาก แล้วเป็นเกม อ่า เกม อาร์ พี จี ที่ นะ เนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าผมติดงอมแงมนะครับ ตอนนี้ผมไป dungeon ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปก็ตีบอสตัวนี้ใช่ไหม ต้องบอกก่อนครับว่าเกม ragnarok เป็นเกมที่ทำร้ายสาวๆนะครับ คือถ้าใครอยากกำราบมนุษย์เมียในเกมนี้แนะนำนะฮะ อยากกำราบเมื่อไหร่ก็มาจัดการได้เลย แต่ถ้าคุณเจอมนุษย์เมียแอบแอบเห็นคุณเล่นเมื่อไหร่แล้วก็ก็ เตรียมตัวโบกธงขาวได้เลย เพราะว่าเกมนี้คุณอาจจะเจอชุดนอนไม่ได้นอนก็อีกก็เป็นได้ นะครับกูพูดอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> กู เออมา ตอนนี้ผมได้มีตัวละครอยู่สองตัวที่เป็นผู้ช่วยนะครับ
我算无一策。
ก็มี หูโซ่หยีซื่อไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อมันหรอกแต่มันพูดนะฮะคือเจ้าพี่ฮูกนะครับ แล้วก็เจ้าสลามน้อยนะครับ ซึ่ง เราไม่รู้มันเป็นตัวเมียเป็นตัวผู้นะครับ น่าจะมีเพศบอกนะ โอเคลุยกันเลยนะต้องบอกก่อนครับว่าสนุกมากเกมนี้นะครับ แต่อ่านภาษาจีนไม่ออกสักคำเลยเว้ย อ่ะเราเจอมัมมี่อัศวิน ตีตีตี ตีเออตีน้องสลามนี่ก็น่ารักดีนะ หน้าตาเหมือน เหมือนอะไรดีวะ จะจะพูดอะไรดีวะไม่รู้เหมือนกันนะ ช่างแม่งเถอะครับผมมาตีซอมบี้มาอีโยเฮ กูร้องเพลงนี้กูจะโดนลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย แม่งกูเสียวใจมากไป
随行。
อันติติเมตดราก้อนบูดราก้อน กูพูดที่อะไรของกูเนี่ย มา
闪电。
สารเตี้ยมึงพูดเมื่อกี้มึงพูดสารเตี้ยใช่ไหมเนี่ย ไม่ทันเว้ย เมื่อกี้มันพูดสารเตี้ยใช่ป่ะวะ ตายครับพิษซอมบี้ตายเอือเรียบร้อย รู้จักเปล่าโยชิ is cooking อ่ะโหโยชิ is cooking อ่ะโด yes it's now my pro เป็นสมัยแต่โปร เป็นโปรเป็นโปรกินเป็นโปรเป็นโปร โอ้โห เนี่ยมันแจกเพชรเยอะมากครับนะฮะเซิร์ฟจีนี่มันสนุกจริงๆฮะสนุกตรงที่ไม่ได้ของเยอะนี่แหละนะครับนะฮะเออถ้าเป็นที่ไทยเราก็คงไอ้นี้ไม่รู้เพราะยังไม่เข้า <laughs> นะแต่คงจะแจกเยอะเหมือนกันเลยครับนะฮะโอ้ยได้ของเพียบเลยครับนะแล้วเพชรนี่มันตังเติมใช่ไหมโอ้โห โอ้โห <laughs> ตังเติมแต่มันให้เยอะมากอ่ะอันนี้คือตัวละครอะไรวะเนี่ย นี่คือ เราต้องไปกำลาบใช่ไหมไปจัดการ ลุยเลยลูกพี่ ไปเลยพี่โฮก เกมนี้ก็บอกก่อนครับว่ามันคือ feel คนชอบเล่น Ragnarok อยู่แล้วนะ แต่มาเป็นรูปแบบ mobile นี่ก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย เฮ้ยเอ้ย น่ารักอะมีปีกด้วยนะสลามเอาชิบหาย น่าจะจับมันได้นะ มีระบบจับสัตว์ไหม <laughs> เอามีซากโปเกบอลให้ผมสักลูกหนึ่งเลย อยากจับมากเลยเนี่ยเอาตีตีบอสบอสมาบอสมา
化为灰烬。
เออหวังไว้จริง ปะปะมาวัด ปลาปลาอะไรนะ ไม่ทันนะช่วงนี้มีประเด็นเรื่องดราม่าปลาอยู่นะไม่พูดปลาด้วย <laughs> ปลาอะไรวะ แม่งเอ้ย ได้ห้าดาวครับเลเวลเก้าเห็นไหมแม่งเพลินจนเวลเล่นเวลเก้าเลยเนี่ยแม่งเอ้ย นะครับเพลินจริงๆนะครับเพลินมาก โอเคนี่จะเป็นบอสหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นบอสแล้วแหละไฟบอสนะลุยกันต่อเลย นะของรางวัลเป็นสิบชิ้นให้กับตัวละครตัวผู้หญิงนะครับซึ่งอ่านไม่ออกภาษาจีนนะ กำกับโดยฉีเคอร์ ใครคือฉีเคอร์วะกูเห็นมุงนี้มันเล่นมันเยอะแล้วไอ้ฉีเคอร์นี่เป็นใครวะรู้จักแต่ลองลี่เยเฉินหลง แล้วก็เอ่อ ใครวะ โจชิงฉือเออแค่เนี้ยรู้จักแค่สามคนเนี่ยแล้วนอกนั้นแม่งไม่รู้จักเลยใครวะ <laughs> ฉีเคอร์นี่มันเป็นใครวะกูเห็นมุกนี้แม่งเล่นกันกำกับโดยฉีเคอร์เนี่ยไหมอ่ะ เฮ้ย ไอพวกนี้หน้าตาเหมือน เอ้ยไม่อยากไม่อยากพูดนะเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่รู้ว่าคำพูดนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ได้หรือเปล่าไม่ไม่อยากจะพูดอะแต่แต่ว่านี่แน่รู้จักป่ะโยชิอิซุกิ้งกันน้องไมโบรไมโบร มาตี boss fight มา boss fight ถ้าไม่ตายตัวไหนมาก่อนเฮ้ยมันตีก่อนลุง โอ้โหลุงลุงเล่นอย่างนี้ไปขาย เค เอฟ ซี ไหมลุงเอาไม่ทันแล้วกูอ้าว เนี่ยหน้าตาเหมือนลุงแซนเดอร์มากเลยเนี่ยผู้พันแซนเดอร์ชิบหายกูเล่นมุกนี้กูจะโดนผู้พันแซนเดอร์จับทำไก่ เค เอฟ ซี แดกวะเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเวลห้า คู่หูของเราเวลห้ากับดาวที่เราได้คือห้าดาวนะครับแล้วแม่งก็แจกทองให้รัวๆเลยชิบหายเฮ้ยไม่ใช่เพชรไม่ใช่ทองนี่เพชร โอ้แจกเยอะมาก <coughs> เรามากันต่อเลย เดี๋ยวเราขอกลับก่อนนะฮะ แม่เกมนี้มันช่าง so cool so dance dance missing the star แล้วแจกของเยอะมากเลยเนี่ย จะเยอะไปหน่อยในตัวเธอ รู้ไหมเนี่ยรับไม่ทันแล้วนะขอ ตายแล้ว ทำไมเสียงกูตอแหลจังวะ แม่งเอ้ยกูว่ามีคนคอมเมนต์ว่าเสียงพี่แม่งตอแหลจังวะ ไปฉีเคอร์เอาวาห้าวาห้าอัปเกรดหน่อยก็ดีนะครับ ย้าอุ้ยน่ารักอ่ะเสียงน่ารักจังเลย เสียงน่ารักจังเลยมีย่าฮู้ใส่ด้วย โอ้โห อัพอัพครับอัพรัวๆ อัพอ่ะอัพอืม อัพ อัพเอออัพเข้าไปอัพให้หมด อ่าฉีเคอร์กำกับมาฉีเคอร์ อ่าตีครับเรียบร้อย อืม อัพให้น้องสลามหน่อยน้องสลามเขาจะได้ตีแรงๆนะ เออน้องสลามน้อยหัวใจโตๆนะครับ น่ารักเชียว น่าจะมีแบบว่าเอ่อ มาแบบว่าไงดีอะ แบบ มีระบบแบบว่าให้สัตว์เลี้ยงเดินติดตามหลังอะไรพวกเนี้ยหรือพวกเออคู่หูเราประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะดีนะ เออน่าจะดูดีด้วยแหละอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อไม้กระทา ฉีเคอร์มาแล้วฉีเคอร์ เรียบร้อย โอ้โห อัปเกรดรัวๆเลยฮะ หนึ่งดาวเต็มแล้วนะเอ้ยนี่ไม่อัปเกรดเลยเหรอเนี่ยอัปเกรด ตีเรียบร้อยเอาให้เต็มหนึ่งดาวเลยแล้วกัน โอ้ เรียบร้อยโอเคป่ะผมว่าอัปเกรดมานานพอแล้วตอนนี้ก็ อัพไปกี่นาทีแล้วเนี่ยดูเวลาแป๊บ แม่งเพลินจริงไอชิบหายแม่งจะ ตีสามเลยวะมึงผ่านไปเร็วจังวะนี่กูยังเล่นแป๊บแป๊บแม่งเพลินอ่ะเออแม่งก็เพลินจริงอ่ะแม่งก็เพลินก็เพลินเลยนะเกมนี้ เออนี่แหละเกมนี้นะฮะรอเข้าไทยครับผมสนับสนุนเต็มที่นะครับผมเวลเท่าไหร่แล้วขอกลับไปดูแป๊บนะ
还有什么遗言吗？
แม่งลืมไปแล้วผมเวลเท่าไหร่แล้ววะ แม่งเล่นเพลินมากแม่งไม่บอกเวลกูอีกนี่ชิบหายได้ดูเวลไงสิบสี่ใช่ป่ะสิบสี่ โอ้โห <laughs> ถ้ามันจะเพลินนะพี่
我闻到了黑暗的味道。
อ่ะ อัปเกรดนางหน่อย เออ ให้มันสีเขียวหน่อย โอเค นี่ก็ อัพ อ๋อ เอามีอัพ skill ด้วยเหรอ อ๋อ มีอัพ skill ด้วย กูเพิ่งรู้ อ๋อ อ่ะ อัพรัวๆ อัพรัวๆ เอารัว กูรวย กูรวยกับเขือ เออ เรียบร้อย อัพ อ๋อ อัพตามเวลใช่ไหม โอเค อันนี้ก็อะไร หนึ่งเหรียญ อ๋อ ไม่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  ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่อยากจะกดมั่ว ไม่อยากจะเสี่ยงด้วย เดี๋ยวตัวละครหาย นี่เป็นภาษาจีนด้วย ยิ่งไม่รู้เลยมันคืออะไรวะ แม่งเอ้ย โอเค
我算无一策，
หวังซ่าโวอีซื่อ ว้าว
我算无一策。
กำกับโดยฉีเคอร์ <laughs> แม่งเอ้ย ใครว่าฉีเคอร์ ใครก็ได้ส่งรูปฉีเคอร์มาให้ดูหน่อยสิ อันนี้เลยอะ รับของ โอ้โห ได้แต่ของ โอ้โห มีแต่เพชรให้อ่ะ โอ้โห ให้เยอะมาก อ้าว สตีฟมาแล้ว อ่า สวัสดี สวัสดีคนดูหน่อย สตีฟ มานี่ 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 เออ เออ จิ๊บ เออ จิ๊บ จิ๊บ นี่ สตีฟ นี่ เออ <laughs> สตีฟ มา มาเรา มาแล้วนั่งเล่นเกมแรกเราด้วยกันมา แล้วแมวมันก็มองเกมด้วยนะ เออ เนี่ย สตีฟเป็นไง เห็นไหม เกมน่าเล่นมากเลย สตีฟไป เอาสตีฟไปไหนแล้วลูกเอ้ย เออ อยากเห็นสตีฟไหมนี่ อยู่นี่ <laughs> เออ สุดสุดท้ายมีก็มีแมวมันมานั่งเป็นเพื่อนนะครับ นี่ขนาดเล่นจนแมวมันนั่งเป็นเพื่อนเลยนะเนี่ยนะครับ นะฮะ วงเล็บผมอุ้มมันมาให้มันมานั่งนี่แหละ จริงไหมสตีฟ นะ เพิ่งให้อนมลูกมาเป็นไง นะ มองกล้อง <laughs> เออ อะไรเล่า เออ อืม นะ มา มานั่งเล่นเกมเราด้วยกันมา เล่นจนสตีฟเขาตื่นหน่อยคิดดู นะฮะ โอเค เราไปลง dungeon กันต่อเลยดีกว่าไป อืม สตีฟ เมียว <laughs> กูลองให้ดูเนี่ย แม่งเล่นเพลินจนแมวตื่นเลยเนี่ย แม่งเอ้ย แมวแม่งนอนให้นมลูกแมวมันอยู่อะ นี่ดูดิ แม่งเอ้ย สุดยอดมาก เกมนี้แม่งเพลินจริง คือ คือ คือเพลินจริงนะ ไม่ได้ ไม่ได้เองนะ เพลินจริง โอ้โห เฮ้ย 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 ชุดนอนไม่ได้นอน เอ้า มึงตีทำไม โอ้ เขาอุตส่าห์ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนแล้ววะ มึงดูสิ เอา ชิบหาย
化为灰烬。
นี่เอา ชิบหายแล้ว ตายแล้ว ประหารเรียบร้อย โอ้ เกมนี้คนมีระบบวู้ฮูอย่างหนักมากเลยนะครับเนี่ย แม่งชุดตาแม่งก็ล่อจาล่อใจกูมา <laughs> แม่งเอ้ย ล่อจาล่อใจมาก แม่งเอ้ย นี่มันชุดนอนไม่ได้นอนชัดๆ จริงไหมสตีฟ นั่นแหละ <laughs> สตีฟอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> นั่นแหละแม่งเอ้ย เอาละ นี่ไฟบอสป่ะเนี่ย แล้วนี่ใครเนี่ย เวอร์จิลเหรอ ชิบหายกูลอกไปแคทคอม <laughs> ชิบหายขอโทษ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 ปากแม่งพาซูชิบหายเลยกู นะ <laughs> หรือว่าแมวมอง เออ เนี่ย จนแมวแม่งมึงตื่นมานอน ทำหน้าไม่พอใจอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย แม่งเอ้ย ผมเล่นเสียงดังเกินไปปะเนี่ย มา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  ต่อให้สนุกครับ แม่ หน้าหน้าตาเหมือนเวอร์จิลมากเลยอ่ะ มันก็เหมือนมาก เออ อ้าว เฮ้ย โดนอะไรวะ อ๋อ ใช้ท่าไม่ตาย ไป เรียบร้อย เอาชิบหายมีเด็กด้วย เอาเฮ้ย เกมนี้มันทำร้ายเด็ก เฮ้ย เฮ้ย นี่ชิบหายแล้วกูว่าเกมนี้กูกูจะโดนกระทรวงแบนแบนคลิปมาเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วไง มันเป็นโจ๊ก มันเป็นโจ๊กนะ ทุกอย่างที่ผมเล่นมันเป็นโจ๊กนะครับ อย่าไปซีเรียสมากครับผมนะ ถ้าถ้าถ้าคุณไปซีเรียสกับมัน ผมว่าคุณจะซีเรียสตามไปด้วยนะครับ นั่นแหละ ชิบหายแล้วกูพูดอะไรของกูไปเลยไหมเนี่ย แม่งเพลินจริงมากเลยเนี่ย แล้วคุณไม่ต้องแปลกใจว่าผมพูดอะไรที่มันแปลกๆตาแปลกใจคุณมาก คุณดูเวลาครับ เอาไม่ละมึงเท่าเดิมมะเนี่ย มึงเดินมะเนี่ยนาฬิกาเนี่ย เอ้ยมึงเดินมะเนี่ย เฮ้ย เล่นมาเกือบประมาณกี่นาทีแล้ววะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ที่ตอนนี้คืออัดไปแล้วประมาณยี่สิบนาทีและ ผมว่าน่าจะ พอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ ก่อนที่ผมไม่จะปากพาสวย <laughs> นะ เออ ก็โอเค ก็เป็นว่าเกมนี้ก็น่าสนใจอย่างมากเลยก็ว่าได้กับเกม ragnarok Mobile นะครับผมนะ ซึ่ง เอ่อ เกมนี้เนี่ยนะครับจะมาเข้าไทยในวันที่สิบนะครับเองนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะไปสมัครสมาชิกในเกม ragnarok ของไทยเรานั้น เขาแจกของพิเศษครับ ถ้าคุณสมัครเกมก่อนช่วงวันที่เก้านี้นะครับนะฮะ เขาจะแจกตัวละคร ตัวละครไปวะ เขาน่าจะแจกเพชร นะ เพชรที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็แจกตัวละคร ตัวหนึ่งด้วยนะกันนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างแล้วกันนะครับ ไปกดสมัครกันเลยหรือลงทะเบียนกันเลยดีกว่านะครับผมนะ เพราะเกมมาที่เกมนี้ค่อนข้างที่จะเพลินมากนะครับผมนะ เพลินจนสตีฟตื่นเลยนะ เห็นไหมเนี่ย มันไปลงข้างล่างนะ เห็นไหมเนี่ย ไปแล้วเนี่ย นะ วันลีบายบายนะ เพลินมากจนแมวตื่น เพลินจนแมวแม่งมาหาผม เพลินจนทำให้เกมนี้รู้ว่าชุดนอนไม่ได้นอนก็ตีเมียได้ <sighs> ข้อดีของเกมนี้ก็คือว่าถ้าผู้หญิงเล่นนะครับ ผมเชื่อแน่นอนครับว่าผู้หญิงเนี่ยคงจะหาชุดนั้นมาใส่แน่นอน ไอชุดนอนไม่ได้นอนนะครับ <laughs> ไอชุดมนุษย์ค้างคาวนี่แหละ แม่งเอ้ยจะเซ็กซี่ไปไหนนะครับ ผมก็โอเคก็เป็นว่าเกมก็ สนุกมากและเพลินจริงๆนะ เพลินจนตอนนี้เลเวลสิบสี่อ่ะ คิดดูอ่ะ คือตอนแรกเนี่ยผมกะจะอัดแค่ประมาณแค่สิบ สิบถึงสิบห้านาที นะครับ นะฮะ สำหรับตัวละครใหม่นะฮะ แต่ปรากฏว่าแม่งรอไปยี่สิบนาที <laughs> แม่งรอไปสิบยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย โอ้โห เพลินมากเพลินจริงๆ ก็เอาเป็นว่านะครับ กดไลค์กันเยอะๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวกันเลยครับ กับผม Yoshi Hikaru นั่นเองนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกับเกม ragnarok นะฮะ Mobile ในด้านล่างของของไทยเราด้วยนะครับ ไปลงทะเบียนกันด้วยเพื่อไปรับของสุดพิเศษนั่นเองนะครับ เกมจะเปิดให้เล่นใน วันที่สิบ คือเอ่อเป็นเอ่อ closed beta หรือเปล่านี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่รายละเอียดเกมนี้ผมถือว่ามือถือสเปคต่ำผมว่าก็เล่นได้นะ เพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้เน้นกราฟิกอะไรมากมายนะครับ ก็เล่นได้ลื่นไหลสบายๆนั่นเองนะครับ เพราะส่วนตัวผมก็มี Samsung รุ่นรุ่นเก่ามากเลยนะครับ แล้วก็กล้องที่ใช้ถ่ายหน้าตาผมตอนนี้คือกล้องมือถือจาก vivo วี ห้า นะครับผมนะ ก็เล่นได้แหละนะครับนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Ragnarok หรือเกมเอ่อ อาร์ พี จี แบบนี้นะครับ ก็เกมนี้ก็ถือว่าไม่กินสเปคมากนักนะครับผมนะ เอาเป็นว่าเอ่อนี่ผมมาลองเล่นเซิร์ฟจีนเพื่อมาดูความว่าเพื่อมาดูความสนุกของมันนะครับ พอได้เล่นมันจริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสนุกสนุกสุดๆอะก็ว่าได้เลย ผมตอนนี้ผมพูดอะไรไม่รู้เหมือนกันแล้วตอนนี้นะครับจะเอาเป็นว่าเข้าไทยมาปุ๊บผมเล่นแน่นอนนะครับโอเคต้องขอตัวกันแล้วไปนะเจอกันใหม่กับผม Yoshi hikaru เองนะครับ ขอตัวกันแล้วครับ สวัสดีครับ วู้ฮู้